อ้าววันนี้มีแม่ครัวตัวน้อยนะครับ มาช่วยพ่อนะครับ
เจ้าก็เดินนั้นตรงนี้
ใช่พ่อครัวตัวน้อยอยู่นี่พ่อครัวตัวน้อย วันนี้เราจะนำเสนอเมนูอะไรคะ
ก็ตอนนั้นหนึ่งนี้ต้น
อ๋อวันนี้เราจะนำเสนอนะคะ หมกปีกล้วยและหยวกกล้วยใส่หมูสามชั้นนะคะ
ได้มาดึงมาดึงมาดึงก็ยาว
โอ้ได้ค่ะถ่ายไปเรื่อยๆนะ
อือหือ
นี่นะคะ พ่อแม่ครัวตัวน้อยจะช่วยอะไรบ้างคะวันเนี้ย
ตัวดำ
ช่วยจับ
อ๋อช่วยจับอะไรโอ้พ่อครัวแม่ครัวตัวน้อยของพ่อเนี่ยทำอะไรคะโอ้
กำลังเด็ดผัก
ตัวเต้นดำมากหน่อย
อะไรเอาอะไรใส่บ้างคะ
จับจี
เอาอะไรนะคะ
โอ้
วันนี้นะคะเราก็มานำเสนอนะคะเมนูนะครับ
อัน
ที่ทุกคนเรียกร้องให้ทำอีกนะคะ
นี้
วันนี้มีแม่ครัวตัวน้อยมาช่วยเราด้วยนะคะ
จะ
มาช่วยหรือมาป่วนกันแน่คะ มาช่วยหรือมาป่วนคะ
มาป่วน มาป่วนหรือเปล่าลูก
ว้ายทำอะไรของพ่อคะ แม่ครัวคะแม่ครัวตัวน้อยมาช่วยพ่อทำอะไรเหรอ
แม่ครัวไม่ได้มัดผมเลยค่ะ
แม่ครัวเนี่ยอะไรเนี่ย
แม่ครัวจ๋า แม่ครัว
แม่ครัวมาแม่ครัว
แม่ครัวจ๋า
มาทำอาหารแล้วเนี่ยนะ
นาชาจ๋ามองกล้องหน่อยค่ะ อ๋อช่วยช่วยนะชาช่วย
นี่ไง
คุยเด็ดจริงๆ <laughs> เด็ดผักได้ด้วย
เอ้าแม่ครัวทำอะไร นี่พ่อให้มาช่วยพ่อไม่ใช่มาป่วนพ่อนะเนี่ย
อะไรก็ได้
อะไรนะ
ทำก็ได้อะไรก็ได้
แม่ครัวตัวน้อยนะครับอายุเท่าไหร่แล้วคะ1 ปี 10 เดือน
แต่
1 ปี 10 เดือนกี่วัน1 ปี 10 เดือน12 วัน
12
อ๋อ12เหรอ
12
3
13เอ้าจะมา13 วันได้ไงคะลูก กี่วันกันแน่
อ้าวคุณตา
3 4
13 14โอ้13 14 15อะไร มานะ
แม่ครัวตัวน้อย
วันนี้แม่ครัวตัวน้อยเราจะมาทำกับข้าวกัน
แต่ก็ไม่จังเลย
ใช่ค่ะขั้นตอนนี้นะลูกเราก็มาซอยตะไคร้ก่อนนะลูกนะ นะชะแม่ครัวตัวน้อย รอตรงนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพ่อไปเอาตะไคร้เพิ่มอีกก่อนนะคะ รอพ่อก่อนนะตะไคร้เราอยู่ไหนนะ
ไม่ใช่จะเล่นมีดลูกไม่เล่นมีดลูกระวังระวังนะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่
ยุงไหมลูกยุงไหมกระดุกกระดิกตัวด้วยค่ะ หนู
โอเค
หนู
ขณะที่เราปล่อยให้ลูกอยู่ตรงนี้นะครับ
นัชชาจ๋า
ที่ผมไปเอาผักนะครับ เราไม่ได้ปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวนะครับ
แม่ครัวเด็ดผักเหรอลูก
ก็จะมีแม่นะครับคอยๆอยู่
อะไรนะ
ข้างๆด้วยนะครับ จะไม่ปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวนะครับ เพราะว่า ตรงที่ทำอาหารนะครับ จะมีของมีคมนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ระมัดระวังด้วยนะครับ
ขั้นเอ้า
ขอบคุณครับ
อันนี้อะไรเนี่ยคะ แม่ครัวตัวน้อยทำอะไรของพ่อคะฮะว้ายอะไรเนี่ย
เป็นระวังยุงกัดลูกนะ
ทำอะไรบ้างคะ แม่ครัวตัวน้อยคะ โอเค อึ๊บอ้าว มาให้กำลังใจพ่อเหรอคะลูก พ่อทำกับข้าวเนาะ ทำให้คุณตาคุณยาย
อันนี้
ระวังระวังลูกระวังมีดพะละ
อะไรนะคะ อ๋อมีดระวังระวังนะลูกนะ
เอาออก กันนะ หนูคุณหนูคะ
ดำตัวผมดำอยู่ ดำบมใจอยู่
ได้ค่ะลูก นี่
ทำเมนูอะไรกันคะ
เราทำอะไรลูก
เมื่อไหร่
ดำดำบมต้นตาตา
เราทำอะไรนะทำอะไรหม
หมก
กอะไร
หมู
หมกปีกล้วย
หมกปีกล้วยใส่หมูสามชั้น
ใส่หมูอะไร หมูสาม
จองสองชั้น
อะไรหมูสามชั้นลูกไม่ใช่สองชั้นเอ๊ะหมูสองชั้นมันมีอยู่เหรอลูกพ่อไม่เคยได้ยินเลยนะลูกเฮ้ อะโอ
เด็ดผักช่ว้ยแล้ว
ยเด็ด โอ้แม่ครัวเอ้ยจะมาป่วนพ่อหรือเปล่าเนี่ยมาจะมาช่วยพ่อหรือมาป่วนพ่อเนาะ ฮะ
เหมือนละ
มันประจำตัว
มาตามบอก
<laughs> อะไรนะ มาทำอะไร
คนประจำตัว
มากวนพ่อ ใช่ไหมเนี่ย มันเผ็ดนะเนี่ยลูก
ว่ามันแสบนะลูกแสบตานะลูก
มันเผ็ดมันแสบนะลูก ฮะ
ไปไหนคะลูก
โอ
โอ้โหใส่ต้มและโอเคใส่หมดเลยค่ะลูก
้ อันนั้นหยวกกล้วยนะลูกมันยังไม่เอาไป หั่นตำนะลูกนะ
ครับ
เย
ว้าเย่อะไรลูก
ผม และน้องณชานะครับ
มายืนตรงนี้เหมือนแสงเข้าลูก
ก็ฝากขอบคุณนะครับ ทุกๆคนนะครับที่ให้กำลังใจนะครับ และติดตาม
ดูสิคะ
ในช่อง YouTube นะครับ พ่อณชาคนอินดี้นะครับ
ทำอะไรนะลูก
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เรา
นาชาจ๋าคุณแม่คะ
พ่อแม่ลูกด้วยนะคร
ถ่ายรูปนาชาหน่อยค่ะ
ับขอบคุณครับ
ค่ะจ๋า เด็ดผักอยู่เหรอลูก
มาป่วนอยู่คุณตา
มาป่วนอยู่คุณตา
มาช่วยหรือมาป่วนก็ไม่รู้เนี่ย
คุณตามา
มาช่วยพ่อหรือมาป่วนพ่อไม่รู้
มีตัวมีวะ
มีครับพ่อ